ติ๊ก อดีตภรรยาศรราม ทัวร์ลงหลังโกหกไม่เนียน อย่างที่ทราบกันว่าเมื่อไม่นานมานี้ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาประกาศเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้น บอกหนี้สินวินมอเตอร์ไซค์ยันเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ปัดหนีหายตามตัวไม่ได้ ตามที่ถูกกล่าวถึงลั่นไม่เคยท้อขอเลือกที่จะสู้ ตอบไม่ได้ว่าเคลียร์หนี้หมดเมื่อไหร่ ไร้คนช่วยเหลือเรื่องเงิน บอกที่ก้าวออกมาเพราะลูก อีกทั้งพี่หนุ่มคอยมองอยู่ ไม่โกรธหากใครจะด่าว่าตนมองคำด่าเป็นกำลังใจ ให้ตนเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้โพสต์รูปภาพบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า อิ่มละมื้อแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว #พอเพียงเพียงพอ @vg_เทพพิทักษ์ ซึ่งเวลาต่อมานั้นก็ปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้ามาจับสังเกตว่าภาพจานข้าวนี้ เป็นจานเดียวกันกับศรรามเคยทำให้กินเมื่อ 2 ปีก่อน เหมือนภาพเก่าที่คุณเคยโพสต์เมื่อปี 2018 #แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดีกว่านะคะ อยู่นิ่งๆและทำงานเงียบๆไปดีกว่า